สวัสดีค่ะ ภาพพรหมญาณอ่านไพ่ทำนายดวงค่ะ วันนี้แม่หมอจะมาอ่านไพ่ทำนายดวงในหัวข้อ ใครคนที่เขาโหยหาคุณสุดๆในตอนนี้ เขาเป็นใคร เขาโหยหาคุณ โหยหาคิดถึงรักคุณ โหยหาคุณ เขาคิดอย่างไรกับคุณ เขาจะทำอย่างไร เรื่องราวระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไร และทำไมเขาโหยหาคุณสุดๆในตอนนี้ เขาเป็นใครอ่ะ จบไปแล้ว เริ่มต้นใหม่ เขาอยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณ เขาจบกับคุณไปแล้ว โหยหาคุณ รักคุณ คนที่คุณกับเขาจบกันไปแล้ว เพราะใบนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ หรือไม่ตัวเขาเอง เหมือนเขาจบกับเรื่องราวชีวิตเขา แล้วเขาโหยหาคุณ ความรักจากคุณ อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ แต่มองดูแล้วเขาโหยหาจบ อยากเริ่มต้นใหม่ รักในโลกเสมือน แต่ยังไม่เป็นจริงอยู่ไกลอยู่ห่าง รักที่อยู่ในฝัน ยังไม่เป็นจริงอ่ะ เขาโหยหาคุณสุดๆ จบไปแล้ว แล้วไกลห่างกันแล้ว โหยหาความรัก คิดถึง เขาว่าคุณคือคนที่ใช่นะ คนในฝัน คนที่เขาเนี่ยจะอยู่ด้วยไปจนแก่จนเฒ่าคือคุณ คุณอยู่ในความรู้สึกนึกคิดว่าคุณคือคนที่ใช่ ที่จะอยู่เคียงข้างเขา เขามีความสุขที่มีคุณ อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกันโหยหาคุณ ต้องการมีคุณมาอยู่เคียงข้างเนี่ย ที่ผ่านมาและปัจจุบันแล้วไปในอนาคตมีคุณอยู่เคียงข้าง อยากเริ่มต้นใหม่กับคุณ หึงหวงคุณ มีมาคุม ต้องการมาควบคุมคุณไม่ให้คุณมองใครไม่ให้ใครมองคุณ แล้วเขาอยากให้คุณมาหึงหวงห่วงเขา ไม่ให้เขามองใคร คู่บุญ คู่บุญ คู่ที่ดีโหยหาคุณ ความรักที่ดีมาให้คุณ หรือเป็นคู่ของคุณอะ คู่บุญ คนที่คุณรักเขา เขารักคุณ คนที่โหยหาความรัก โหยหาคิดถึง โหยหาคุณ มีคุณอยู่เคียงข้าง แล้วเขาดูเหมือนมีความสุขแต่เป็นไปไม่ได้ เหมือนอยู่ทางไกล อยู่ในความฝัน อยู่ในโลกเสมือน อยู่ไกลอยู่ห่างรักทางออนไลน์ เหมือนเขาโหยหาเนี่ย เขาอยากเป็นคู่คุณ มีคุณอยู่เคียงข้าง ใช้ชีวิตคู่กับคุณ เป็นคู่บุญแต่งงานอยู่ด้วยกัน มีความสุข เป็นคนที่เขารัก เหมือนเขาว่าเขาอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุขน่ะ ลืมไม่ลงลืมไม่ได้ เขาไม่เคยลืมคุณ เขาอยาก เริ่มต้นใหม่ โหยหา เนี่ยโหยหาความรักจากคุณ โหยหาความสุขความที่อยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข เขาโหยหาคุณสุดๆ แต่คุณกับเขาจบไปแล้ว จบกันไปแล้ว ความซับซ้อนน่ะทำอะไรไม่ได้ อึดอัดรักซ้อนมีปัญหาซับซ้อนยังหาทางออกไม่ได้ ได้แต่คิดหวังฝันถึงอยู่ในความฝัน ปัญหาดูมีปัญหาเกี่ยวข้องกับกฎหมายด้วย หรือปัญหาที่ต้องมีคนอื่นมาช่วยแก้ไขหรือปรึกษาผู้อื่นเพื่อหาทางออก เพราะวันนี้พูดถึงการขึ้นลงขึ้นศาล ต้องมี ความยุติธรรม ที่จะ ให้ความรักเนี้ยอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าเนี่ย เขาโหยหา คุณมีคุณอยู่เคียงข้างแต่ทำอะไรไม่ได้นะ เขาทำอะไรไม่ได้แล้วจะทำอย่างไรล่ะทำอย่างไรได้อย่างนั้น จบกับคุณไปแล้วทำอะไรกับคุณไว้ได้รับผลอย่างนั้นทำดีกับคุณก็มีความสุขทำให้คุณเจ็บเจ็บยิ่งกว่าคุณแล้วก็หึงหวงห่วงคุณโหยหาคุณนิ่ง ทุกอย่างนิ่งนิ่งรู้แต่ไม่พูด ยับยั้งชั่งใจ อดทน ยังไม่พูดพูดบอกไม่ได้โหยหาคุณอยากบอกให้คุณรู้แต่ทำอะไรไม่ได้บอกไม่ได้ ไม่เคยลืม ไม่ว่าจะนานเพียงไรไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเขาว่าคุณคือคู่ของเขา ต้องการมีคุณมาเป็นคู่อยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่า ขอมั่นหมายขอแต่งงานต้องการพัฒนาความรักไปกับคุณ มาขอความรักโหยหาคุณเขาอยากบอกให้คุณรู้ให้คุณปลอบใจ แล้วเขากำลังอยู่ในความเศร้าความเสียใจ ปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้เพื่อหาทางออก โหยหาคุณ แต่ดูเหมือนมีอุปสรรค เนี่ย มากอยู่นะแล้วแต่ละคนละท่านเพราะใบเนี้ย มันต้องมีคนอื่นมาช่วยแก้ไขให้หรือปรึกษาผู้ใหญ่ผู้รู้เพื่อหาทางออกเพื่อที่จะอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าหรือไม่ก็ต้องเกี่ยวข้องกับ กฎหมาย ขึ้นลงขึ้นศาล หาทางออกเขากำลังคิดหาทางออกโหยหาคุณเพราะเขาเมื่อหรืออีกอย่างเขาจะทำทุกวิถีทางนะเพื่อที่จะได้เป็นคู่ของคุณอยู่กับคุณไปจนแก่จนเฒ่าได้ดังที่เขาคิดเขาต้องการหรือไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรเขาจะหาทางออกให้ได้ที่มีความอึดอัดความซับซ้อนเพราะทำอย่างไรได้อย่างนั้น นะขอมั่นหมายขอแต่งงานมาเริ่มต้นใหม่กับคุณเขาไม่เคยลืมคุณ แล้วเรามาดูว่า เขาโหยหาคุณอยากเริ่มต้นใหม่กับคุณเขาคิดอย่างไรจะทำอย่างไรกับคุณ สวมหน้ากากน่ะ ความไม่เข้าใจกัน เขาบอกว่าเขาโหยหา เขาว่าคุณกับเขายังไม่เข้าใจกัน ยังอยู่ในหน้ากาก มีเรื่องราวมากมายที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ และอยากรู้ว่าคุณคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร เขาเหมือน อยากถอดหน้ากากนี้ออกอะ สวมหน้ากากอยู่ ยังไม่เข้าใจกัน เพราะจบไปแล้ว ยังมาเริ่มต้นใหม่ อยากบอกให้คุณรู้ว่าเขาคิดอย่างไร รู้สึกอย่างไร เขาโหยหาคุณ แต่หาทางออกไม่ได้ เขาไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะอยู่ไกลอยู่ห่าง หรือจบกันไปแล้ว อยู่ในความฝันรักในโลกเสมือนน่ะ ยังไม่เป็นจริง แล้วก็เศร้า อันนี้ก็ยิ่งมนต์ดำ อุปสรรคขัดขวาง โหยหาคุณ แต่ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะไม่มีทางออก แล้วก็ยิ่งอยู่ในหน้ากาก เขาจะทำอย่างไร คิดอย่างไรอีก ความยุติธรรมเนี่ยเขาต้องการความยุติธรรมนำความยุติธรรมมาให้คุณ เหมือนเขาไม่ยุติธรรมกับคุณด้วยนะโหยหาคุณน่ะ เรื่องราวที่น่ะมืดมิด แล้วเขาต้องการแก้ไขพลิกด้านเขาแก้ไขน่ะ หาทางออกไม่ได้ ยังมีอุปสรรคที่ผ่านมา แล้วเขาจะนำความยุติธรรมด้วยความยุติธรรมแก้ไขปัญหา เพราะปีนี้ก็เกี่ยวข้องกับกฎหมายด้วยความยุติธรรมเพื่อหาทางออก เพื่อแก้ไข แล้วเขาต้องการความยุติธรรมมาให้คุณ ต้องการความรับยุติธรรมเกิดขึ้นกับเขา มาให้คุณ คุณกับเขาอิสระต่อกัน เพราะอยู่ไกลอยู่ห่างในต่างประเทศอยู่ไกลอยู่ห่าง ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างที่ ทุกแล้วเขา ยังทำอะไรไม่ได้ เหมือนเขาจะติดต่อสื่อสารเดินทางมาหาคุณโหยหาคุณ นำรักที่ดีมาให้คุณนะ แต่เขาเนี่ย รักที่ยืนยาว ต้องการมีคุณอยู่เคียงข้างอยู่ด้วยกันไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกันเป็นคู่กัน เปิดเผยให้คุณรู้ อยากรู้ความในใจของคุณ พูดคุยปรับความเข้าใจมาเริ่มต้นใหม่ เขาอยากบอกให้คุณรู้น่ะในหน้ากากน่ะว่าเขาคิดถึงคุณรักคุณไม่เคยลืมคุณ ว่าคุณคือคนที่ใช่ที่เขาจะอยู่ ด้วยไปจนแก่จนเฒ่าไปด้วยกันเมื่อคิดถึงคุณแล้วก็มีความสุขต้องการ ใช้ชีวิตสร้างครอบครัวกับคุณ แต่พลัดพรากไกลห่างจากกันแล้วเศร้าทำอะไรไม่ได้ ซ่อมแซมน่ะเขาต้องการซ่อมแซมแก้ไขเรื่องราวที่ผ่านมา ที่ไม่เข้าใจกันหรืออดีตที่ปัญหาของเขาเองอะที่เขามีอุปสรรคปัญหาเขาจะแก้ไข แล้วพัฒนาตัวเขาให้ดีขึ้นเรื่องราวระหว่างคุณกับเขาดีขึ้นอะการซ่อมแซมปรับปรุงตัวเขาเองเขาจะปรับตัวเอง แล้วเขาจะพร้อมที่จะแก้ไขอ่ะให้ความรักนี้สมหวัง โหยหา แบ่งปันต้องการความรักความเข้าใจจากคุณ แบ่งปันเนี่ยนำรักที่ดีมาให้คุณ แบ่งปันความทุกข์ทั้งความสุขแบ่งปัน ดูแลช่วยเหลือกัน เวลาทุกข์ก็ทุกข์ไปด้วยกันเวลาสุขก็สุขไปด้วยกันเพราะคู่กับไพ่เขาทำอย่างไรได้อย่างนั้นเขารู้เข้าใจแล้ว ว่าคุณคือคนที่ดีแบ่งปันเรื่องราวดีๆให้เขาให้เขามีความสุขเป็นกำลังใจให้เขาแล้วเขาอยากแบ่งปันเรื่องราวดีๆความรักดีๆให้ ด้วยความยุติธรรมนำความยุติธรรมมาให้คุณต้องการให้เกิดความยุติธรรมเกิดขึ้น โหยหาคุณ นำความยุติธรรมมาให้คุณทางตัน ทำอะไรไม่ได้ แต่เขาได้แต่โหยหาคุณในตอนนี้ เพราะยับยั้งชั่งใจอดทนหาทางออกแล้วก็นิ่ง ใต้สำรับ นักชอบเขาว่าคุณหล่อคนสวยคนมีเสน่ห์ มีคนมารักมาชอบมาก เขาอยากขอมั่นหมายขอความรัก แล้วเขามีคนมารักมาชอบเขามากมายเหมือนกันนะ เนี่ยเขาเลือกคุณโหยหาคุณ คือเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ แล้วเรามาดูว่าความรักเขาเป็นอย่างไรวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาคิดอย่างไรจะทำอย่างไร มืดมิดนะความเศร้าความผิดหวัง มองไม่เห็นแสงสว่างในความรักนี้โหยหาคุณ เจ็บ ปวดเรื่องราวที่ผ่านมา รักที่คาดเดาได้ยากมองมืดมิดอะ เพราะราหูเศร้าหลายๆเรื่องเข้ามาแต่เขาก็ยังมีหวังนะพระแม่คงคา จินตนาการกว้างไกลวางแผนชีวิตความสุขความสำเร็จสมหวังรออยู่ เนี่ยคู่กันแล้วไม่แคล้วกันคู่แท้โหยหาความรักคิดถึงนำรักที่ดีมาให้คุณ ว่าคุณ ในที่สุดก็สมหวังจะได้เป็นคู่กันเมื่อเพียงใช้เวลา สร้างบ้านสร้างครอบครัวเขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขารักคุณเพราะใบนี้พูดถึงความ ยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้ รักเขาอยู่ในโลกอุดมคติอุดมการณ์ของเขาเนี่ย รักที่ดูแลเอาใจใส่ใช้เวลามั่นใจแล้วว่าคุณคือคนที่ใช่สร้างบ้านสร้างครอบครัวไปด้วยด้วยกว่าที่เขาจะเข้าใจ กว่าเขาจะรู้ เพราะพระรามกับนางสีดาเนี่ย โหยหา พัดพรากไกลห่างมีอุปสรรคขัดขวางแหละแล้วแต่ละคนละท่านน่ะแต่ในที่สุดก็จะได้กลับมาเป็นคู่กัน เอาชนะอุปสรรคปัญหาจะเอาชนะใจคุณ หนักแน่นเด็ดเดี่ยวอดทนมั่นคงในความรักพระแม่ธรณีไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรคปัญหาก็พร้อมจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาเป็นคู่กัน แต่ยังอ่อนไหวกับชะตากรรม ลดทิฐิลดความคาดหวังลงแล้วจะสมหวัง ย้ำซ้ำพระเทวฤาษี ความรักกว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังใช้เวลา แต่เรื่องงานเงินประสบผลสำเร็จสมหวัง เขาโหยหาคุณสุดๆในตอนนี้ โหยหาความรักคิดถึงมีคุณมาอยู่เคียงข้าง แล้วเขาก็ไม่ยอมแพ้ถึงแม้ว่าจะ จบจะผิดหวังมืดมิดดับไปแล้วจบไปแล้ว มองไม่เห็นแสงสว่างเป็นไปไม่ได้และแสงสว่างอะ ด้วยเขาเข้าใจอะในหัวใจเขาละแล้วเขาจะเอาชนะอุปสรรคปัญหาจะเอาชนะใจคุณโหยหาคุณนำรักที่ดีมาให้คุณเพราะเขาต้องการสร้างบ้านสร้างครอบครัว หรือเขาโหยหาคุณเนี่ยเพราะคุณอะ เป็นแสดงให้เขาเห็นรู้แล้วว่าคุณคือคนที่ใช่ เหมือนพลังงานของการยอมตายเพื่อพิสูจน์รักแท้คุณพิสูจน์ให้เขาเห็นน่ะ ว่าคุณรักเขาตอนเนี้ยเขาโหยหาคุณ แล้วเขาจะนำรักที่ดีมาให้คุณว่าคุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่กัน เป็นคู่ แต่ยังมีอุปสรรคขัดขวางทำให้พลัดพรากไกลห่าง การเอาชนะใจกันไม่ยอมกัน แต่ในที่สุดก็จะสมหวังเมื่อใช้เวลา ถึงเวลา เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับเขาหมายเลข12หมายเลข3หมายเลข22หมายเลข17หมายเลข21หมายเลข18หมายเลข19หรือไม่ก็เกิดราศีกุมหรือเกิดเดือนกุมภาพันธ์ เรามาดูพลังงานของคุณเป็นอย่างไร มีคนที่เขากำลังโหยหาคุณสุดๆในตอนนี้ อยากมาเริ่มต้นใหม่กับคุณคนที่คุณกับเขาจบกันไปแล้ว รักที่ใช้เวลามาก่อนแล้ว หรือคนเก่ากลับมาแล้วเป็นอย่างไร พระรามแผงสอนอยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจนะหรือคุณมีเป้าหมายในชีวิตเป้าหมายในความรักอันยิ่งใหญ่แล้วคุณจะสมหวังได้ดังที่คุณคิดคุณตัดสินใจคุณต้องการ บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิด อยู่ที่คุณคิดคุณตัดสินใจลงมือทำแล้วความสำเร็จสมหวังนะคุณพร้อมที่จะฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนาม เปลี่ยนแปลงเริ่มต้นใหม่ เหนื่อยกับความรัก หรือบางคนบางท่าน เหมือนอยู่เป็นโสดนะ มีความสุขกับความเป็นโสดแล้วอยู่ที่คุณตัดสินใจ แต่ไม่ว่าคุณคิดตัดสินใจอย่างไรคือความสุขความสำเร็จสมหวังบรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิดสัจธรรมอ่ะเข้าใจในสัจธรรมว่าคุณอ่ะที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์คุณคิดว่าทุกข์อ่ะมีความทุกข์มีความรัก ไม่ว่าจะรักอะไรก็คือความทุกข์ หรือด้วยคุณเอง เมื่อคุณเจ็บผิดหวังเสียใจแล้วเข้าใจหรือไม่คุณไม่เจ็บอะแล้วคุณเข้าใจในสัจธรรมเข้าใจในชีวิต รักด้วยเมตตารักด้วยความจริงใจที่มอบให้คนรักรักที่ต้องพลัดพรากไกลห่าง เพราะมีการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงในชีวิตเข้าใจในสัจธรรมคุณก็จะสมหวังมีความสุขด้วยความเข้าใจ โหยหาคุณ ดูเขาโหยหาคุณเพราะคุณเนี่ยเหมือนอยู่ใกล้แล้วมีความสุขมีคุณธรรมมี ความเข้าใจในชีวิตอะด้วยความดีของคุณ แต่ในความรักนี้อยู่ที่คุณตัดสินใจ บรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิดทุกคนต้องการ ที่จะรักใคร มุ่งมั่นตั้งใจเอาชนะอุปสรรคปัญหาบรรลุเป้าหมายอะได้ดังที่คุณคิดสมหวังได้ดังที่คุณต้องการเทพเสากว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังอุปสรรคขวางหนามมากมายแต่คุณพร้อมที่จะเผชิญอุปสรรคปัญหานะ เพราะไปเนี่ย ดูคุณหวาดระแวงระแวดระวังภัยดูเศร้าๆกับความรักความผิดหวัง อยู่ที่คุณตัดสินใจแล้วคุณจะเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ ด้วยความรอบคอบสุขุมเยือกเย็น คุณต้องการมีคนมาช่วยเหลือ เหนื่อยล้าเพราะใบนี้ก็พูดถึงที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ รักที่ซับซ้อนปัญหาซับซ้อน กลัวความผิดหรือความ รักที่ เหมือน รักคนมีเจ้าของคนมีเจ้าของมารัก ต้องมีสติยับยั้งยั้งคิดพินิจพิจารณาให้รอบคอบอยู่ที่คุณ มีเขาคนที่เขาโหยหาคุณ รักคุณมากๆแต่อยู่ที่คุณเลือกคุณตัดสินใจนะ เนี่ยเพราะคุณยับยั้งยั้งคิดให้รอบคอบแล้วเพราะเขาก็เป็นคู่แล้วคู่กันแล้วไม่แคล้วกันอยู่ที่คุณเลือกตัดสินใจเหมือนกัน พระเทวฤาษี ขุมทรัพย์แห่งสติปัญญาความเฉลียวฉลาดมีทางออกได้ แต่ใช้เวลากว่าจะเข้าใจกว่าจะสมหวังเพราะไพ่ย้ำซ้ำพระเทวฤาษีอะ ความ อึดอัดความไม่เข้าใจกันรักที่ เหมือน แต่ในที่สุดก็อยู่ที่คุณนะ เพราะเนี่ยบรรลุเป้าหมายได้ดังที่คุณคิดถ้าคุณมีเป้าหมายในชีวิตที่คุณคิดคุณตัดสินใจหรือคุณมีคนที่คุณรักอยู่แล้ว ด้วยคุณตัดสินใจใช้เวลามันด้วยความมั่นใจเลือกความรักตัดสินใจแล้วคือบรรลุเป้าหมายที่คุณคิดคุณต้องการน่ะ ไม่ว่าเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักดูเรื่องงานเรื่องเงินน่ะจะประสบผลสำเร็จสมหวังแต่เรื่องความรักใช้เวลา เพราะคุณต้องการความรักที่อบอุ่น มั่นคงให้แน่ใจ แล้วต้องพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าเขารักคุณนะเขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็น เรามาดูวันเดือนปีเกิดหมายเลขที่เกี่ยวข้องกับคุณหมายเลข1หมายเลข10หมายเลข5หมายเลข36หมายเลข7หมายเลข23หมายเลข19หรือไม่ก็เกิดวันเสาร์หรือไม่ก็เกิดปีมะโรงหรือไม่ก็เกิดปีละกา หรือไม่ก็เกิดราศีธนูหรือเกิดเดือนธันวาคม ที่ใดมีรักที่นั่นมีทุกข์ เข้าใจรักด้วยเมตตา เมื่อคนที่คุณรักมีความสุขอะด้วยความเมตตาให้เขามีความสุขโดยไม่ยึดติดโดยไม่เหมือน ด้วยการให้อะ คุณก็มีความสุข แล้วเขาก็โหยหาคุณอยู่ใกล้คุณแล้วมีความสุข ดูร่มเย็น แล้วเรามาดูว่า ความรักของเขาเป็นอย่างไรเขาโหยหา คุณสุดๆในตอนนี้ บันทึกรักความรักที่อยู่ในหัวใจเขาที่มีต่อคุณ เป็นอย่างไร เขาบอกว่าเขารักคุณสุดหัวใจ รักคุณเท่าดวงจันทร์เหมือนดวงอยู่ที่ดวงจันทร์กลับมาหาเนี่ยกลับไปกลับมาล้านล้านครั้ง โลกมนุษย์ ที่โลกเนี่ยไปหาดวงจันทร์ รักมากๆแล้วเขาเปรียบเทียบ กลับไปกลับมาเป็นล้านล้านครั้งความรักเขาที่มีต่อคุณเนี่ย เป็นระยะทางเนี่ย ที่ มากๆรักมากรักสุดหัวใจ โหยหาคุณ2ใบ เขาต้องจัดการเรื่องราวต่างๆให้เรียบร้อยซะก่อน จึงจะมาหาคุณได้ เขายังทำอะไรไม่ได้ตอนนี้เขาได้แต่คิดถึงคุณโหยหาคุณ เขาบอกว่าเขาฝันถึงคุณ เขาบอกว่าคุณกับเขาถูกกำหนดไว้แล้วที่จะได้เป็นคู่กัน เขียนไว้แล้วกำหนดมาแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พลัดพรากไกลห่างในที่สุดก็จะได้เป็นคู่กัน เขาว่า เขาทำไม่ได้ในตอนนี้ทำอะไรไม่ได้ได้แต่โหยหาคุณแต่รักคุณมากฝันถึงคุณแต่ทำอะไรไม่ได้ เขาอยากกอดคุณไว้ในอ้อมแขนของเขา โหยหาคุณ เพราะใบแรกเขาอะเพราะทำอะไรไม่ได้นะเพราะมีราหูนะ แต่ก็ต้องใช้เวลานำรักที่ดีมาให้คุณ แล้วก็อยู่ที่คุณตัดสินใจ ค่ะขอบคุณการกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ขอบคุณที่ผ่านมาและขอบคุณล่วงหน้าด้วยค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ